ก็ยังคงอยู่ที่การลาดตระเวนค่ะ ซึ่งเป็นการลาดตระเวนของทางเจ้าหน้าที่ที่บ่ธรรมดา บ่ธรรมดาจังใดมาติดตามกันค่ะ
จังใดคะ ค่ะ
ซึ่งทางกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์สอง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ปฏิบัติการทั้งทางเท้าและก็บินโดรนทางอากาศค่ะ ลาดตระเวนแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สกัดคนข้ามแดน ผู้ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ผ่านช่องทางธรรมชาติ กองบังคับการควบคุมที่ สาม รอแปด กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี โดยกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์สอง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ลาดตระเวนด้วยยานยนต์ และก็มีการเดินเท้าค่ะ แบบย่างนี่แหละค่ะ และก็การใส่โดรน ร่วมกับในการลาดตระเวนบริเวณชายแดนแม่น้ำโขง แม่น้ำเหือง ในพื้นที่อำเภอทาลีจังหวัดเลยเนาะค่ะ ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างประเทศไทยและสปป.ลาว ซึ่งเป็นยุทโธปกรณ์พิเศษ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกองทัพบกค่ะ เพื่อสิเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้กับกำลังพล ป้องกันการกระทำที่ผิดกฎหมาย และการลักลอบนำเข้ายาเสพติดเข้ามายังประเทศไทย เพิ่มความเข้มงวดในการสกัดกั้นยาเสพติดในพื้นที่ชายแดน ซึ่งเป็นไปตามมาตรการรักษาความปลอดภัยด้านต่างๆอย่างรัดกุมค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะการป้องกันยาเสพติดก็ถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่สำคัญ และก็เป็นวาระแห่งชาติค่ะ
ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะเพิ่นก็ได้กำชับเน้นย้ำนะคะปฏิบัติการหยุดยาเสพติดไว้ที่ชายแดนค่ะตามนโยบายของผู้บัญชาการทุกระดับเลยเนาะค่ะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันชายแดนในพื้นที่อำเภอทาลีจังหวัดเลยค่ะเป็นต้นว่าการกระทำความผิดกฎหมายนะคะการหลบหนีเข้าออกนอกราชอาณาจักรค่ะมีการเพิ่มมาตรการในการปฏิบัติจุดเฝ้าระวังช่องทางธรรมชาติพร้อมนะคะรวมถึงการเพิ่มกำลังลาดตระเวนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะพร้อมบูรณาการกับทุกภาคส่วนในการปฏิบัติการภารกิจป้องกันชายแดนแล้วก็ซอยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกมิติในพื้นที่ที่เจ้าของรับผิดชอบนี่แหละค่ะมีการส่องกล้องพร้อมบินโดรนพร้อมโอ้ยสะออนหลายเนาะค่ะ